ส่วนวันนี้นะคะก็ต้องส่งกำลังใจให้พี่น้องในพื้นที่ภาคใต้นะคะเพราะว่าฝนอ่วมจริงๆทั้งสองฝั่งเลยนะคะร้อยละ
ใช่ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่เลยทีเดียวดังนั้นไปดูสถานการณ์กันหน่อยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หนักๆนะเกาะลิบงเจอสถานการณ์มาสองวันติดต่อกันนะคะคลื่นสูงสี่เมตรซัดบ้านพังเสียหายไปกว่าสิบหลังเลยค่ะ
เนี่ย ต่อเดียวนี้ต่อเดียวนี้เดี๋ยวหินที่ดำดองงูมึงเลยมึงเลยมันจะแต่มัน
โอ้โหดูสภาพนะคุณนุ่นฮะ
เห็นความแรงไหมคะคลื่นสูงขนาดนั้นแล้วถามว่าบ้านอยู่ตรงไหนบ้านอยู่หน้าคลื่นเลยค่ะ
ครับ
คือมันแรงปะทะเต็มๆค่ะนาทีที่คลื่นซัดใส่บ้านของชาวบ้านในชุมชนมดตะนอยหมู่สามตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังพังเสียหายชาวบ้านก็ต้องเร่งขนทรัพย์สินออกช่วยกันเก็บถอดโครงสร้างบ้านเท่าที่ทำได้อ้าวกระเบื้องหลังคาไม้โครงสร้างประตูหน้าต่างหวังเก็บไว้ใช้ต่อในอนาคตอะค่ะแล้วเหตุการณ์นี้ส่งผลให้บ้านเรือนเสียหายไปสิบห้าหลังด้วยกันหนึ่งในชาวบ้านคุณอนุพงศ์บอกค่ะว่าโอ้ยคลื่นสูงมากสูงนี่ สามสี่ เมตรได้นะคะซัดขึ้นมารุนแรงมากที่สุดในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาภายในวันเดียวบ้านพังไปสิบกว่าหลังพังถล่มทันทีไปต่อหน้าต่อตานี่ยังไม่นับรวมที่รอคิวจะถล่มอีกหลายหลังนะคะณวันนี้ไม่ขออะไรมากขอแค่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อยเพราะเดือดร้อนจริงๆไฟไหม้บ้านยังมีที่อยู่แต่คลื่นซัดหมดไปทั้งบ้านทั้งที่ดินน่ะมันคือหมดเนื้อหมดตัวกันแล้วอ่ะยิ่งบางหลังเก็บของไม่ทันเพราะคลื่นมาเร็วและแรงมากก็อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือดูแลเรื่องที่ดินที่จะไปอยู่อาศัยใหม่และเงินสร้างบ้านขอแค่นี้พอส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเงินนะนะก็เก็บเงินไว้สร้างบ้านแต่สุดท้ายบ้านหายไปกับสายน้ำแบบนี้เสียใจที่เราทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นภัยธรรมชาติทำได้แต่รับแค่น้ำใจที่จะเข้ามาช่วยได้ก็เท่านั้นค่ะ
สิ้นเหนือบาดาตัวเลยครับ มองตรง บางหลังก็ทันครับบางหลังไม่ทัน เพราะว่ามันมาเร็วมากครับเนี่ยคุณพี่ดูขนาดอ่าวันนี้นะครับ จากบ้านผมไปประมาณ ยี่สิบเมตรอ่ะมันเอาวันเดียวเลยครับไปหมดเลยอ่ะแล้วก็มันมันพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้น้ำน้ำจะสูงกว่านี้อีกจะเยอะกว่านี้อีกแล้วก็มันจะหนุนขึ้นมาอีก มันจะเข้ามาอีกนะ
ชาวบ้านบอกด้วยว่าที่ผ่านมามีหน่วยงานเคยบอกจะเข้ามาทำพนังป้องกันคลื่นแต่ต้องรออนุมัติงบรอมานานแค่ไหนแล้วคะ
อืม
สี่ปีกว่า
ครับผม
ยังไม่อนุมัตินะคะแต่ชาวบ้านบอกว่ารอไม่ได้เห็นไหมล่ะอย่างที่เห็นเนี่ยปีเดียวบ้านหายไปขนาดนี้ในอดีตเนี่ยผืนดินเดิมอยู่เข้าไปในทะเลประมาณร้อยกว่าเมตรแต่โดนคลื่นซัดเข้ามาในห้วงเวลาประมาณเกือบสิบปีตอนนี้ยอมรับว่าความรุนแรงของคลื่นเนี่ยมันแรงทวีคูณขึ้นเรื่อยๆทางผู้ใหญ่บ้านค่ะคุณณัฐวัฒน์ทะเลลึกบอกว่าชาวชุมชนมดตะนอยเรามีอยู่สามร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน มีประชากรกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ชาวบ้านได้รับผลกระทบมีอยู่ ห้าสิบหกสิบ คนอบต.เกาะลิบงเนี่ยเข้ามาดูแลช่วยชาวบ้านเบื้องต้นแล้ว แต่ระยะยาวเนี่ยนะคะถ้ายังไม่มีการสร้างพนังกันคลื่น หรือย้ายคนออกไปในอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้า ชุมชนตรงนี้ไม่เหลือแล้วค่ะอาจจะกลายเป็นทะเลไปทั้งหมด
ครับผมจากจังหวัดตรังไปต่อที่จังหวัดสตูลนะที่ชายฝั่งของสตูลปรากฏว่าชาวบ้านที่ปลูกสร้างบ้านเรือนที่ยื่นลงไปในชายหาดสามอำเภอนะครับก็คืออำเภอเมืองอำเภอละงูและอำเภอทุ่งว่าประมาณหนึ่งร้อยหลังเนี่ยนะครับชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ไม่กล้าที่จะอยู่ภายในบ้านตอนฝนตกหนักลมแรงฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับอย่างที่หมู่บ้านชายฝั่งบ้านหาดทรายยาวหมู่ที่สองตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองสตูลชาวบ้านมีการออกมาสำรวจนะฮะร่องรอยความเสียหายของคลื่นทะเลซัดกระแทกเข้าฝั่งแล้วก็เรือประมงนะครับชาวบ้านก็เร่งย้ายเรือไปไว้ในป่ากงกลางเพื่อหลบคลื่นครับขณะเดียวกันทางผู้นำท้องถิ่นนะครับก็ร่วมกันเตือนภัยนะครับโดยการใช้นะฮะการขี่รถมอเตอร์ไซค์เฝ้าดูสถานการณ์พื้นที่ชายฝั่งแล้วก็ย้ำให้ชาวบ้านดูแลปกป้องตัวเองในเบื้องต้นนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะทางด้านของเจ้าที่เองทหารเอ่ยนะฮะก็เข้าไปฮะนี่มอบถุงยางชีพฮะให้ความช่วยเหลือด้วยนะฮะแล้วก็มีการเข้าไปดูแลตรวจสุขภาพด้วยนะเพราะว่าการที่อยู่กับน้ำท่วมนี่บางทีมันอาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะทีนี้มาดูประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยนะคะออกประกาศเตือนพายุซูลิกฉบับที่สิบเอ็ดเมื่อคืนนี้ได้บอกว่าช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยพายุโซนร้อนซูลิกบริเวณเมืองบัวละพาแขวงคำม่วนประเทศลาวเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับประกอบกับช่วงวันนี้จนถึงยี่สิบสามกันยายนนี้ค่ะร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้ฝนตกหนักถึงหนักมากทั่วประเทศไทยซึ่งเมื่อช่วงประมาณสักตีสองที่ผ่านมาทางเพจกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการไลฟ์สดนะคะก็บอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องเฝ้าระวังแต่ว่าในส่วนของวันนี้ยังตกไม่หนักมากนักนะคะ
ครับ
และล่าสุดเช้านี้ค่ะเพจฝ่าฝุ่นได้อัปเดตเส้นทางพายุโซนร้อนซูลิกบอกว่าส่งสัญญาณอ่อนกำลังลงเรื่อยๆฝนหน้าพายุข้ามแดนเข้ามาแล้วแต่ฝนตกไม่มากจากเที่ยงคืนมาจนถึงตีสี่ครึ่งที่ผ่านมาฝนตกหนักสุดแค่สามสิบห้ามิลลิเมตรที่นครพนมกลับไปตกหนักสุดเนี่ยจะอยู่แถวแถวชัยภูมิบุรีรัมย์ซึ่งดีเลยเพราะกำลังขาดน้ำก็จะได้เติมเขื่อนจุฬาภรณ์และเขื่อนป่าสักส่วนโซนอีสานเหนือเนี่ยฝนตกนิดเดียวหลังจากพายุซูลิกสลายหรือพ้นไปจะยังมีฝนในวงกว้างสัก สองถึงสาม วันก็น่าจะเกิดจากความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาจากจีนส่วนหนึ่งก็จะช่วยให้พายุสลายแต่จะไม่ตกเหมือนพายุคือตกบางๆทั่วๆแต่ไม่หนักแบบที่คุณต่วยบอกเมื่อช่วงต้นรายการว่าเป็นฝนแช่ไงใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
มันก็จะสะสมวันละหน่อยโดยรวมแล้วเนี่ยพายุซูลิกไม่น่าจะรุนแรงสำหรับประเทศไทยค่ะ
อ่ะนะฮะก็ตอนนี้คุณผู้ชมฮะก็ต้องติดตามสถานการณ์นะฮะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเองตอนนี้เขาก็มีการอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่เล่าไปว่าตอนนี้พายุซูริกก็อ่อนกำลังลงแล้วแต่ว่าประเทศไทยเราก็ยังรับผลกระทบในวันนี้